สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้ราคาทองคำมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ แปดจุดห้าสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ระหว่างวันขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่จุดห้าสอง ย่อตัวต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบจุดเจ็ดศูนย์ ส่งผลให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำยังถือว่ามีแนวโน้มหรือโมเมนตัมในเชิงบวก ทั้งนี้ทองคำได้รับแรงหนุนจากความวิตกกังวลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐและเศรษฐกิจโลกที่มีทิศทางชะลอตัวลง หลังจากเกิด Inverse Yield Curve หรือว่าเส้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมีการลาดลงและมีการตัดกันระหว่างอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้นกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลระยะยาว แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มหรือความวิตกกังวลต่อเศรษฐกิจโลกจนมีการโยกเม็ดเงินเข้าสู่ตราสารหนี้ในลักษณะของการเข้าไปลงทุนในตัวสินทรัพย์ปลอดภัย ทั้งนี้สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้ได้รับความนิยมเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลให้ราคาทองคำสามารถทรงตัวและมีทิศทางหรือโมเมนตัมในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้น ประกอบกับทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากทิศทางของสกุลเงินยูโรที่มีทิศทางแข็งค่าขึ้น ตอบรับการรายงานข้อมูลดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจของเยอรมนีที่ขยายตัวเกินคาดในเดือนมีนาคม สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำมีการขยับขึ้นและสร้างระดับสูงสุดครั้งใหม่จากสัปดาห์ก่อนหน้า อย่างไรแล้วก็ตามพอราคาทองคำมีการขยับหรือดีดตัวขึ้นยังคงเห็นแรงขายทำกำไรสลับขึ้นมาบ้าง เนื่องจากในส่วนของทองคำมีการปรับตัวกลับขึ้นมาค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมา ขณะที่สถานการณ์หรือปัจจัยเกี่ยวกับการเจรจาการค้ารวมทั้งการเบรกซิตของอังกฤษยังถือว่าเป็นความเสี่ยงและความผันผวนของราคาทองคำซึ่งนักลงทุนยังคงมีความระมัดระวังในส่วนของการไล่ซื้อหรือดันให้ราคา ดังนั้นการขยับขึ้นของราคาจึงมีลักษณะของรูปแบบการค่อยๆขยับขึ้นโดยไม่มีการขยับหรือดีดตัวขึ้นไปได้มากแรงหรือมากนัก ภาพรวมการซื้อขายของตัวกองทุนขนาดใหญ่ ตัวกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ โกทัศวันนี้ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดศูนย์สองเก้า ตัน หลังจากวันก่อนหน้ามีการซื้อหรือสะสมทองคำเพิ่มประมาณ สอง ตัน ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ทองคำได้รับปัจจัยหนุนจากดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางอ่อนค่าลง หลังจากความวิตกกังวลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่มีทิศทางชะลอตัวลง ทั้งนี้ดอลลาร์สหรัฐได้รับแรงกดดันจากแนวโน้มหรือทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีการชะลอหรือมีการปรับฐานลง ประกอบกับในส่วนของทิศทางของสกุลเงินยูโรมีทิศทางแข็งค่าขึ้น โดยยูโรเมื่อเทียบกับดอลลาร์อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งสามหนึ่งสอง แข็งค่าจากระดับ หนึ่งจุด หนึ่งสองเก้าสาม สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำสามารถขยับหรือดีดตัวขึ้นได้ต่อ อย่างไรก็ตามนักลงทุนลดการถือครองดอลลาร์สหรัฐลงหลังจากคาดการณ์ต่อแนวโน้มการผ่อนคลายนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับเข้ามาสร้างแนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงลบให้กับดัชนีดอลลาร์ ขณะที่วานนี้อดีตประธานเฟดมีการประเมินว่า Inverted Yield Curve ไม่ใช่ส่งสัญญาณของภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว แต่เป็นสัญญาณที่ต้องทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดชะลอในส่วนของการปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือลดอัตราดอกเบี้ยลง นางเจเน็ตเยเลนประธานธนาคารกลางสหรัฐกล่าวว่าเส้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแบบลาดลงหรือ Inverted Yield Curve ไม่ใช่สัญญาณบ่งชี้ภาวะถดถอย แต่เป็นสัญญาณณจุดหนึ่งที่เฟดต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ทั้งนี้สำนักข่าวซินหัวมีการรายงานถ้อยแถลงดังกล่าวของนางเจเน็ตเยเลนประธานธนาคารกลางสหรัฐต่อแนวโน้มทิศทางอัตราดอกเบี้ยหลังจากเกิด Inverted Yield Curve เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าสหรัฐอาจจะประสบกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในอนาคต ในส่วนของการเคลื่อนไหวของราคาทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจาก ไอ เอ็ม เอฟ มีการเตือนว่าเศรษฐกิจของยูโรโซนยังคงเผชิญกับความเสี่ยงค่อนข้างมาก ทั้งนี้ ไอ เอ็ม เอฟ แนะนำแก้ไขจุดอ่อนทางด้านนโยบาย แนวโน้มหรือมุมมองต่อทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนที่มีทิศทางชะลอตัวลงยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนไม่กล้าถือครองสกุลเงินยูโรมากนัก ขณะที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ มีการเตือนว่าเศรษฐกิจของยูโรโซนเผชิญกับความเสี่ยงหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์สงครามการค้า ประเด็นการที่อังกฤษจะแยกตัวออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงเป็นความเสี่ยง สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยุโรปจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนนโยบายเพื่อเตรียมรับกับความผันผวนในช่วงเศรษฐกิจขาลง ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน วาย แอล จี ให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด หนึ่งพันสามร้อยสี่ และ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก และ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวของราคาทองคำยังมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้น ทั้งนี้ราคาสามารถทรงตัวในระดับที่ค่อนข้างสูงและแรงขายทำกำไรอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจำกัด อย่างไรก็ตามหากราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลง ให้จับตาโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด ถ้าไม่หลุดใช้โซนดังกล่าวในการเข้าซื้อ แต่หากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้น แนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขาย โดยใช้แนวต้านในโซน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรก็ตามราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นยังคงแนะนำการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้น น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างปลอดภัยในช่วงนี้